สวัสดีค่ะ นี่พี่เพมพีไอวันเนอร์ คือทางช่องสามเขาเป็นคนที่คนที่แต่งละครพรหมลิขิตเขาได้ดูละครซีรีส์เกาหลีที่พี่เพมไปเล่นไว้คู่กับลีมินโฮลีมินโฮมาทำอาชีพบาร์โฮสไปแกะละครซีรีส์เกาหลีเรื่องคุณหนูมีรักมาเสิร์ฟนะคะเขาแกะให้เขาเล่นคู่กับณเดชน์คูกิมิยะ ค่ะถามว่าละครจะเริ่มถ่ายทำปีอะไร ละครเริ่มถ่ายทำปีหกเก้าค่ะนะคะ คุณตู่ปิยวดีมารีนนท์เขาเป็นผู้จัดละครเรื่องนี้ เดี๋ยวพี่ณเดชน์จะเจอปุ๋ยในชีวิตจริง จะได้รู้ไงเป็นลีมินโฮมันไม่ใช่ง่าย ในอาชีพในการมาทำอาชีพเป็นพ่อบ้านของคังเฮนา มันไม่ใช่ง่ายสำหรับคุณหนูสำหรับว่าคุณหนูสำหรับหนู พี่ณเดชน์จะได้เจอคุณหนูหนูนิสัยในชีวิตจริงเหมือนเนินตัวจริงในละครคังเฮนาที่ตัวเองไปแสดงไงจะได้เจอดูดูหนูดูหนูในชีวิตจริงว่าหนูเป็นคนยังไง แต่พี่ณเดชน์จะได้รู้กันว่าคังเฮนาเป็นคนยังไง นะคะและได้ถ่ายทอดตัวละครนิสัยของหนูจริงๆว่าหนูเป็นคนเรื่องมากแค่ไหน ยุ่งยากมากแค่ไหน ถ้าคนใช้ทำงานไม่ได้เลยหนูคัดออก ถ้าทำหนูเจ็บตัวหนูคัดออกหนูไล่ออก ให้พ่อไล่ออกอย่างเดียวนิสัยหนู ให้รู้ว่าคุณหนูเรื่องมากแค่ไหน กว่าจะมาทำงานให้หนูได้หนูเรื่องมากแค่ไหน ยุ่งยากแค่ไหนกว่าจะมาทำงานให้หนูได้หนูพอใจอ่ะหนูนิสัยเป็นเจอรี่ เข้าใจไหมคะหนูนิสัยเป็นเจอรี่นิสัยหนูจริงๆอ่ะหนูเป็นคนเรื่องมากเอาใจยาก เข้าใจไหมตัวพี่ตู่ปิยวดีเขาบอกว่าน้องเพนเล่นให้มันผ่านๆแต่ผู้กำกับจะได้กลับบ้านเร็วๆแล้วยกมือไหว้ผู้ใหญ่เขาวันนั้นแหละเขาจะได้รู้น้องเพน น้องเพนเป็นลูกผู้ดีมีชาติตระกูลเขาสั่งน้องเพนมาตอนนะเขาพูดหรอกว่าไปยกมือไหว้ผู้ใหญ่เขาจะได้รู้เป็นลูกผู้ดีมีชาติตระกูลเข้าใจไหมไปยกมือไหว้ผู้ใหญ่เขาอย่าไปพูดจาหยาบคายนักแสดงเขาให้พูดเพราะๆได้รู้ว่าเป็นลูกผู้ดีมีชาติตระกูล เขาสั่งน้องเพนมาอย่างนี้เวลาน้องเพนไปทำงานพูดเพราะๆเหมือนคนไทยเขาคุยกันเหมือนคุณหนูลูกผู้ดีวิชาตระกูลคุยกันอย่าไปคุยกูมึงกับเพื่อนอย่าไปด่าไปด่าไปไปด่าไปว่าใครเขาแรงๆ เขาสั่งน้องเพนมาแบบนี้ค่ะที่ว่าคุยกับแฟนคลับคุยกับประชาชนเพราะเพราะเพราะว่าคุณย่าสั่งสอนว่าให้พูดกับเขาเพราะๆเขาเป็นแฟนคลับหนูเขาเป็นประชาชนอย่าไปพูดกูมึงหรืออย่าไปด่าว่าหยาบคายเขาแรงๆ นะเขาไม่ชอบเขาเป็นประชาชนเขาเป็นแฟนคลับที่รักหนูคุณย่าก็สั่งสอนมาแบบนี้ นะคะเรื่องละครเรื่องเรื่องละครน่ะเหรอก็ณเดชน์คุณหญิงณเดชน์ณเดชน์น้องชายเจอรี่จะเจอคุณหนูคุณหนูยังคังเฮนาที่คนคนแต่งละครพรหมลิขิตเขาเขียนละครเอาไว้เจอมาคุณหนูมีรักมาเสิร์ฟในเวอร์ชันไทยให้รู้ว่าคังเฮนาเขาเป็นคนยังไงบ้านคังเฮนาพระราชวังรัชกาลที่สิบ บ้านคังเฮนาพระราชวังรัชกาลที่สิบถามว่าใครจะมาเล่นเป็นคังใครมาเล่นเป็นคุณปู่คังเฮนา ก็ตัวจริงไงรัชกาลที่สิบเขาเป็นคุณปู่คังเฮนา คู่กับคุณย่าสุธิดาเขาเล่นตัวจริงไง ที่พี่เพนจะต้องไปถ่ายทำให้มันสมสมบูรณ์แบบที่สุดเขาจะเจอคุณปู่คุณย่าในชีวิตจริงไง เข้าใจไหมเจอคุณปู่คุณย่าคลังเฮนาในชีวิตจริง เขารัชกาลที่สิบตัวจริงมาเล่นเลยทางช่องสามก็ติดต่อมาแล้ว เอารัชกาลที่สิบมาเจอคุณปู่คุณย่าคลังเฮนาในชีวิตจริงพระราชวังรัชกาลที่สิบกับคุณย่าสุธิดาไงบ้านของคลังเฮนาไม่รู้ว่าคลังเฮนาเขาเป็นคนยังไง แล้วจะพี่ณเดชน์จะจับคุณหนูหักขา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 ดัดนิสัยอ่ะรู้ว่าคุณปู่ว่าจะทำอะไรมั่ง อ่ะไม่รู้ว่ามีเรื่องกับคลังเฮนาคลังเฮนาเขาจ้างจ้างรื้อถอนบ้านเลยนิสัยเขาว่าแค่มีเรื่องคลังเฮนาคลังเฮนาก็จ้างรื้อถอนบ้านเลยเอาติดคุกอ่ะ ถ้าไม่รับเงินไปดีๆอ่ะนิสัยคลังเฮนาเมียรับเงินไปดีๆเอารื้อถอนบ้านจะรับเงินไปดีๆไหมรู้ว่าทำผิดให้เงินนิสัยคลังเฮนารู้ว่าทำผิดให้เงิน จะรับเงินไปดีๆไหมถ้าไม่รับเงินไปดีๆอ่ะเอาเรื่องคลังเฮนาไปแจ้งความจากตำรวจอ่ะ คลังคลังเฮนารื้อถอนบ้านเลยแล้วรู้ว่านิสัยคุณหนูเป็นคนยังไงจะรับเงินไปก็จบแล้วใช่ไหมไปแจ้งความกับตำรวจจ้างจ้างรื้อถอนบ้านเลย ถ้าคุณหนูทำผิดคนอย่างคลังเฮนาทำผิดเขาจะให้เงินรับเงินไปเลยแล้วทุกอย่างก็จบ สำหรับคลังเฮนาตัวเขาในชีวิตจริงคุณเขาทำความผิดคุณรับเงินไปเลยทุกอย่างก็จบถ้าคุณหนูทำความผิดคุณรับเงินไปก็จบแล้ว อ๋อคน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 ที่จะคนที่ขับเขาจะขับรถชนหนูเขาขับรถชนหนูจนตัวเขาล้ม เขาเกลียดหนู เขาเกลียดหนู เขาขับรถชนหนูจนตัวเขาล้มหนูไม่เป็นไรเลยเพราะว่าหนูเป็นผีกลัวเขาล้ม หนูเป็นผีหนูไม่เป็นไรเลยเขาขับเขาเกลียดหนูเขาขับรถชนหนูตัวเขาล้มล้มคว่ำเลยค่ะ หนูเป็นผีหนูตกใจมากเลยเขารถล้มอ่ะเขาขับรถเขาเกลียดหนูเขาขับรถชนหนูจนเขาล้มอ่ะเขาคว่ำเลย เขาเขาเกลียดหนูเขาขับรถชนหนูจนเขาล้มน่ะเขาผู้หญิงคนนั้นเขาเกลียดหนูเขาขับรถชนหนูเขาล้มอ่ะ รถเขาคว่ำเลยแค่ว่ารถเขาคว่ำเลยเขาตายคาที่เลยอะ รถเขาคว่ำเลยเขาตายคาที่เลยอะค่ะ เขาว่าเกลียดหนูขับรถเขาคว่ำเลยเขาตายคาที่เลยอะนะคะแล้วพ่อฟงเอาตัวเขาตอนยังมีชีวิตอยู่ตกใจมากเลยเขาขับรถชนหนูเขาตายคาที่เลยอะแต่หนูไม่เป็นไรเลยเพราะว่าหนูเป็นผีเขาเกลียดหนูเขาตายคาที่เลยอะ ตายคาที่เลยอะศพหน้าสยดสยองด้วยเนี่ยหนูตกใจมากเลยเขาเกลียดหนูเขาไม่ชอบหนูเขาขับรถชนหนูเขาตายคาที่แล้วเขาขับขับด้วยความเร็วด้วยตายคาที่เลยอะ ศพเขาหน้าสยดสยองทุกวันเนี้ยหนูตกใจมากเลยรู้ว่าคนคนเกลียดหนูขับรถชนหนูตายคาที่ศพหน้าสยดสยองทุกวันเนี้ยตายคาที่เลย นะคะ ตายคาที่เลยค่ะเกลียดหนูขับรถชนหนูตายคาที่เลยหนูไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรเลยเพราะว่าหนูเป็นผี นะคะ หนูก็บอกแล้วหนูเป็นผีหนูไม่เป็นไร รถมันจะชนหนูหนูก็หยุดเวลาได้ รู้ว่ารถมันไม่เต็มใจจะชนเรื่องรถไปชนหนูว่าหนูหยุดเวลาได้เพราะว่าหนูเป็นผี หนูไม่ใช่คน หนูที่หนูรอรถชนครั้งเดียวอ่ะเพราะว่าหนูไม่ทำบุญซองกฐินไปรับซองกฐินมามาแล้วไม่ทำบุญหนูก็เลยโดนรถชน พระพุทธเจ้าให้หนูโดนรถชน นะคะสวัสดีค่ะ